สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ตอนนี้เรื่องหนึ่งที่หวานติดตามอยู่ทุกวันก็คือปฐพีไร้พ่ายค่ะ และในช่วงนี้ก็จะเป็น part ที่มีรายละเอียดของเทพบรรพกาล2คนนะคะ ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆเลย แล้วก็ถ้าท่านใดนะคะ เคยอ่านนวนิยายต้นฉบับหรือว่าเคยไปฟังนะคะ นิยายเรื่องนี้ปฐพีไร้พ่ายที่หวานเล่าเป็นไฮไลท์ไว้นะคะ จนจบที่ช่องลำนำรักนักเขียน Novel Lover นะคะ ก็จะรู้ว่าเรื่องนี้จบดี happy มากๆ แล้วก็มหาเทพสิงจือนี้ได้ครองคู่นะคะ กับอ๋องปี้ซางเซินหลีของพวกเรานะคะ ทุกคนอาจจะมีความงงว่าอ้าวทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะ ในเมื่อมันเป็นกฎข้อห้ามของสวรรค์ไม่ใช่เหรอ แล้วก็มีตัวอย่างนะคะ จากมหาเทพอดีตก็คือชิงเย่นั่นเอง <laughs> ซึ่งก็ไปอยู่บนโลกมนุษย์ แต่ว่าก็มีความเศร้าใจอยู่ตลอดเวลานะคะ ณ จุดนี้นะคะ ก็น่าจะเป็นสิ่งที่กระตุ้นความคำถามที่อยู่ในใจของหลายๆท่านที่ดูเรื่องนี้อยู่นะคะ ก็หวานก็จะมาให้คำตอบใน episode นี้แล้วค่ะ ก็ทำไมนะคะ เทพเจ้าโบราณ2คนเนี้ย2ท่านเนี้ยถูกกระตุ้นด้วยความรักเช่นเดียวกัน ก็คือก่อเกิดความรักขึ้นมา แต่ว่าจุดจบตอนจบนะคะ ของท่านเทพสิงจือกับท่านเทพชิงเย่นั้นทำไมมันถึงแตกต่างกันมากขนาดนั้นนะคะ ชิงเย่นะคะ ก็มักจะขัดแย้งกับคนยังไงดี จะมีผู้หญิงอยู่2คนตลอดเวลาที่คอยแบบตามไปแบบเกิดนะคะ กับเขาอยู่ตลอดเวลา และเขานั้นนะคะ ก็รู้ด้วยว่าเขารักใครในท้ายที่สุดแล้วหลังจากที่ได้เกิดไปหลายๆชาติในมนุษย์นะคะ แต่ว่าเขาก็ไม่สามารถจะเลือกที่จะอยู่กับคนที่เขารักจริงๆได้ค่ะ ณ จุดนี้มันเป็นการลงโทษจากสวรรค์นั่นเองนะคะชิงเย่นั้นนะคะ จะเลือกคนที่แบบเขาจะต้องรับผิดชอบนั่นเอง แต่ไม่ได้เลือกคนที่แบบ คนที่เขารักอย่างแท้จริงนะคะ เรียกได้ว่าเป็นความเจ็บปวดแทบจะตลอดกาลเลยเนาะ ต้องอดทนกับการเวียนว่ายตายเกิดแบบเนี้ยแบบนี้นะคะ ส่วนจุดจบนะคะ ของทางด้านมหาเทพสิงจือพระเอกของพวกเรานั้น เขาสามารถจะอยู่กับอ๋องปี้ซางเซินหลีได้ แล้วก็มีลูกได้ในโลกมนุษย์ด้วยนะคะ แล้วก็มีความสุขสนุกกับชีวิตที่เหลืออยู่ของพวกเขาค่ะ อยู่กันแบบสงบสุขเลยนะคะ เอาล่ะ สิ่งแรกเลยนะคะ ต้องเรียกว่าสิ่งที่มาแบบคอยกำหนดนะคะ แบบเจ้ากี้เจ้าการไปทุกสิ่งอย่างก็เรียกว่ากฎแห่งสวรรค์นั่นเองค่ะ แนวทางแห่งสวรรค์นะคะ ก่อนที่จะพูดถึงตอนจบนะคะ เรามาพูดถึงสาเหตุที่ทางสวรรค์นั้นสร้างเทพเจ้ากันขึ้นมาก่อนค่ะ ในผลงานต้นฉบับนะคะ ของเรื่องปฐพีไร้พ่ายเนี่ยก็คือเทพเจ้านั้นเกิดมาเพื่อตอบสนองต่อฟ้านะคะ ต่อท้องฟ้าก็คือต้องมาผดุง ความสงบนะคะรับหุนตุนความโกลาหลต่างๆต้องอยู่บนบ่าเป็นภารกิจนะคะของเราเทพเจ้านั่นแหละนะคะก็ต้องมาดูแลความสงบของทั้ง3อาณาจักรค่ะทั้ง3อาณาจักรนั้นต้องการพระเจ้านะคะดังนั้นกฎแห่งสวรรค์ก็จึงจำเป็นที่จะต้องสร้างเทพเจ้าขึ้นมาเทพเจ้าถูกควบคุมแล้วก็คือคำว่าควบคุมก็คือต้องให้เกิดความสมดุลค่ะ <laughs> ให้เกิดความสมดุลโดยกฎแห่งสวรรค์นะคะทีนี้ค่ะเทพเจ้านั้นดำรงอยู่เพื่อปกป้องแบบสรรพชีวิตเมื่อสรรพชีวิตนั้นไม่ต้องการการปกป้องอีกต่อไปแล้วก็ไม่มีภัยคุกคามใดๆในใต้หล้าอีกแล้วนะคะเมื่อนั้นแหละพวกเขาก็จะถูกละทิ้งโดยกฎแห่งสวรรค์ค่ะเหตุผลนะคะที่เทพเจ้าไม่สามารถมีอารมณ์ได้ก็คือเมื่อเทพเจ้ามีอารมณ์แล้วพวกเขาจะเสียสติเพราะอารมณ์ค่ะเพื่อนๆอ้างถึงการเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของท่าน อดีตนะคะมหาเทพชิงเย่นั้นก็แบบนั่นแหละก็ต้องไปเวียนว่ายตายเกิดในโลกมนุษย์แล้วนะคะแล้วก็ความพยายามของทางด้านของท่านสิงจือค่ะของพวกเราที่จะโอ้โหแช่แข็งทะเลจีนตะวันออกนะคะเพื่อที่จะหา ส่วนหลีคนรักของเขานะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะได้เห็นฉากนั้นนะคะยิ่งใหญ่มากหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอนะคะก็เลยเอ้า นี่เลยค่ะสตาฟค่ะจัดเป็นน้ำแข็งไปเลยนะคะทั้งทะเลเลยนะคะทีนี้ค่ะเมื่อเทพเจ้านั้นมีอารมณ์ส่วนตัวเข้ามานะคะพวกเขาจะสูญเสียเหตุผลทางอารมณ์ค่ะแต่พวกเขามีอะไรคะมีพลังอันมหาศาลอยู่ในมือนะคะพอเขาเกิดความคุ้มคลั่งนะคะขาดความมีเหตุผลไปแล้วเขาก็จะทำในสิ่งที่มันไม่ยุติธรรมค่ะคนอื่นทำไม่ได้แต่เขาทำได้ ดังนั้นแล้วมันทำให้สิ่งต่างๆนะคะคือมันเกิดความวุ่นวายขึ้นมาถ้าเกิดว่า ทางมหาเทพซึ่งมีพลังอันยิ่งใหญ่อย่างนี้มาทำสิ่งใดก็ตามตามอำเภอใจนะคะตามความชอบเพื่อจะสนองตอบความปรารถนาอันเห็นแก่ตัวของพวกเขาเองณจุดนี้ก็คือสามารถจะทำลายล้างโลกได้เลยนะคะสามพิภพนี้สามารถจะแบบว่าหล่นตุ้มหายไปเลยได้นะคะทีนี้สวรรค์เนี่ยก็สร้างเทพเจ้าขึ้นมาแล้วก็มอบพลังอันศักดิ์สิทธิ์ให้แก่พวกเขานะคะเรียกได้ว่าเป็นกลุ่มอภิสิทธิ์ชนนะคะเพื่อนๆอาจจะงงอ้าวแอดวานมันไม่เหมือนกับไอจักรวาลของไอตำนานรักสองสวรรค์เหรอไม่เหมือนนะเพราะในเนี้ยในของคุณจิวลู่เฟยเซียงที่เขาแต่งเขาไม่ได้พูดถึงท่านชิงเทียนอะไรเลยนะเพื่อนๆ <laughs> เขาพูดถึงแค่ว่าเทพเจ้านั้นนะคะเกิดจากการที่สวรรค์สร้างขึ้นมาเราก็ต้องเอาตามนะคะพื้นฐานของข้อมูลที่มาจากนิยายแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องนะคะว่าผู้เขียนเขาอ้างอิงถึงอะไรนะคะเพราะฉะนั้นเราอย่าไปสับสนแล้วก็เราอย่าไปยึดติดกับอะไรเพียงอย่างเดียวค่ะพร้อมที่จะยืดหยุ่นนะคะ flexible ไปเรื่อยๆกับข้อมูลที่เราได้ บนโลกใบนี้นะคะ อันนั้นเป็นข้อที่1ค่ะ นั่นก็คือกฎและก็หนทางแห่งสวรรค์นะคะ มาถึงเหตุผลประการที่2ก็คือเหตุผลในการสิ้นสุดที่แตกต่างกันของชีวิตนะคะของท่านเทพสิงจือกับท่านเทพชิงเย่ค่ะ พวกเขาทั้งคู่นั้นมีอารมณ์ที่ดีเวลาที่พวกเขาอยู่ด้วยกันพวกเราก็เห็นเนาะแต่แล้วทำไมนะคะถูกลงโทษแตกต่างกันค่ะก็ในจุดของท่านชิงเย่นะคะ เราไปทีละคนก็เพื่อจะฟื้นคืนชีพเสี่ยวเหอเนี่ยชิงเย่ก็จึงเปลี่ยนชะตากรรมของเขาค่ะ เปลี่ยนชะตากรรมตัวเองนะคะ ซึ่งณจุดนี้มันตรงข้ามกับวิถีแห่งสวรรค์ที่สร้างเขามาเพื่อที่จะมารับผิดชอบงานเนาะแต่ทีนี้เขาไปเปลี่ยนนะคะโชคชะตาของตัวเองแล้วก็ไป รบกวนค่ะระเบียบอันเป็นปกติของทั้ง3อาณาจักรเลยนะคะ ซึ่งณจุดนี้ก็คือพระเจ้าอ่ะเทพเจ้าเป็นผู้ที่ควรจะเป็นผู้รักษาความสงบเรียบร้อยของทุกๆภพก็คือทั้ง3ภพเนี่ยนะคะแต่เขานั้นพยายามขัดขวางคำสั่งนี้นะคะเพื่อความปรารถนาอันเห็นแก่ตัวของเขาเพราะว่าเขานั้นจะฝืนขืนชีพเสี่ยวเหอขึ้นมาค่ะดังนั้นเขาก็จึงต้องโดนทำโทษนะคะชิงเย่นั้นก็โดนปัดตุ๊บนะคะไปเวียนว่ายตายเกิดค่ะลงสู่โลกมนุษย์แล้วก็ปล่อยให้เขานั้นทำนะคะซ้ำๆมีชะตากรรมที่ซ้ำๆกันก็คือเขาจะต้องคิดถึงคู่รักในทุกๆชีวิตค่ะปล่อยให้เขาเฝ้าดูนะคะเฝ้าดูคนที่ตัวเองรักนั้นแบบไม่ได้อยู่ด้วยกันคืออยู่ไกลๆนะแต่ว่าตัวของเขาเนี่ยคือเขาทำได้เพียงแค่คิดถึงคนรักค่ะรู้สึกถึงความเสียใจไปชั่วกับชั่วกัน โอ้โหไม่ได้มีการบอกด้วยเนาะว่าจะต้องเกิดกี่ชาตินะคะสำหรับท่านชิงเย่จริงๆท่านมีโอกาสที่จะได้กลับขึ้นไปบนสวรรค์นะสำหรับท่านมหาเทพชิงเย่นะคะถ้าเราแบบใช้พื้นฐานของเรื่องราวของแบบเทพที่ต้องลงไปผ่านด่านเคาะเนี่ยมันก็จะต้องมีจุดที่สิ้นสุดเช่นเดียวกันแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าต้องกี่ชาติภพนะคะส่วนทางด้านนางเอกของพวกเรานั้นนะคะจะใช้คำว่าเสียชีวิตก็ได้ค่ะ <laughs> เสียชีวิตไปนะคะในช่วงที่มีการสู้รบที่ไอทะเลจีนตะวันออกนะคะเพียงแต่ว่าการเสียชีวิตของนางเอกเนี่ยนางเอกนั้นตัวตนที่แท้จริงเป็นฟีนิกซ์นะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเวลาที่เผาตัวเองจนเดี้ยงตุยไปแล้วก็สามารถจะฟื้นแบบมีชีวิตขึ้นมาได้นะคะเพราะฉะนั้นสามารถจะมีชีวิตใหม่ได้แต่ว่าในศึกที่ไปสู้กับฟู่เซิงแล้วมันเอาเขาเรียกว่าอะไรเอาขนนะคะ <laughs> ไอตัวสัตว์ประหลาดมาเยอะแยะไปหมดเลยค่ะสันหลีของพวกเรานะคะก็โดนลุมแล้วก็นั่นแหละก็สู้เต็มที่นะคะก็ฟาดฟันกันอยู่แล้วก็นั่นแหละก็เรียกได้ว่าเสียชีวิตหายไปหายไปจากไอทะเลจีนตะวันออกค่ะเทพสิงจือของพวกเรานะคะไปโอ้โหตายแล้วคือกว่าจะรู้ไงกว่าจะรู้นะคะแล้วก็กว่าจะลงมาจากไอ้นอกฝั่งฟ้านั่นก็พอมาถึงไอ้ทะเลจีนตะวันออกเนี่ยก็คือไม่พบร่องรอยนะคะของอ่องปี้ซางแบบเลยอะแล้วตัวเองนั้นก็รู้แล้วว่าตัวเองแบบรักโคตรจะรักอะรักอ่องปี้ซางสุดๆเลยก็เลยจัดการเลยค่ะแช่แข็งนะคะไอ้ทำให้ทะเลทั้งทะเลเนี่ยทะเลจีนตะวันออกเนี่ยกลายเป็นน้ำแข็ง ไม่ได้วันเดียวด้วย10วันนะคะเพราะว่าเวลาที่มันเป็นน้ำแข็งแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าโอเคมันสตาร์ฟอะไรไว้บ้างเผื่อว่าจะเจอร่างหรือว่าเจออะไรของอ๋องปี้ซางนั่นแหละค่ะซึ่งณจุดนี้นะคะมันก็ทำให้สรรพชีวิตในท้องทะเลมันมีความทนทุกข์ทรมานอยู่ค่ะก็ผิดกฎแห่งสวรรค์นั่นเองนะคะ <laughs> จากจุดนี้นะคะก็เลยทำให้โอเคมันขัดต่อกฎแห่งสวรรค์กฎแห่งสวรรค์ก็อนุญาตให้เขานั้นทนทุกข์ทรมานจากพลังเทพเจ้านี่แหละค่ะทำให้เขาได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะมันอยู่ที่ว่าเขานั้นทำผิดกฎข้อไหนไงคะนี่สิงจือนั้นใช้พลังที่เขามีไปในทางที่ไปก่อให้เกิดความทุกข์ทรมานกับแบบเหล่าบรรดาสรรพชีวิต ในท้องทะเลนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยได้รับสะท้อนเหมือนกับกระจกอะค่ะโดนฟาดพลังกลับนะคะก็ทำให้บาดเจ็บสาหัสกระอักเลือดกุ๊กขึ้นมานี้การลงโทษของเทพเจ้าโดยสวรรค์นั้นก็ขึ้นอยู่กับพลังอันศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเขาสร้างขึ้นมาค่ะก็เทพเจ้านั้นนะคะก็ตามกฎก็ประมาณว่าอย่ามีอารมณ์รักเลยอารมณ์ต่างๆเนี่ยอย่ามีนะคะแต่พวกเขาก็ไม่สามารถจะละทิ้งการมีอารมณ์ได้ค่ะพอละทิ้งไม่ได้มันก็สูญเสียความยุติธรรมมันก็ต้องมีความลำเอียงขึ้นมานะคะเกิดการแทรกแซงความสงบเรียบร้อยของสิ่งที่มันควรจะเป็นไปนะคะในสามภพแล้วก็ใช้พลังอันศักดิ์สิทธิ์เพื่อสนองความปรารถนาอันเห็นแก่ตัวของตนเองเนื่องจากอารมณ์ค่ะทีนี้ก็เลยเป็นว่านะคะถ้าเกิดว่าพระเอกของพวกเรานั้นกลายเป็นคนบ้าคลั่งเหมือนกับที่ชิงเย่เคยทำนะคะเพื่อที่จะฟื้นคืนชีวิตของทางด้านอ๋องปี้ซางขึ้นมาเนี่ยณจุดนี้นะคะทางด้านท่านเทพสิงจือก็คงจะอยู่ไม่ไกลจากจุดจบที่เหมือนกันก็คือต้องเดี้ยงตุยไปนะคะเป็นมหาเทพก็สลายได้เนาะแบบมีอะไรนะมีดวงจิตนะคะกับดวงวิญญาณอะไรแบบนี้เพียงแต่ว่าค่ะโชคดีณจุดนี้ก็คือว่านางเอกของพวกเรานั้นหายตัวไปนานมากเลยนะคะคือไปถูกไอ้ฟูเซิงนั้นนะคะตึงตะปูไว้นะคะที่แบบไกลมากๆเลยทำให้แบบไม่ได้ตายจริงๆก็คืออ๋องปี้ซางไม่ได้ตายเพราะว่าถ้าอ๋องปี้ซางตายปุ๊บแล้วถ้ามหาเทพสิงจือไปหาวิธีฟื้นคืนชีพอ๋องปี้ซางขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นอันนี้แล้วไปรบกวนจุดอื่นๆของโชคชะตาที่เป็นแบบหนังสืออะไรก็ตามที่มันเป็นกฎที่มันเป็นปกติของสามภพอยู่แล้วเนี่ยณจุดนี้ท่านสิงจือก็จะโดนทำโทษเหมือนท่านชิงเย่นะคะก็พัดพากจากคนรักไปตลอดกาลแต่ทีเนี้ยโชคดีตรงที่ว่าท่านอ๋องปีซางนั้นน่ะหาไม่เจอค่ะสิงจือหาไม่เจอจะมาเจออีกทีก็โน่นเลยนะคะก็คือทางด้านโม่ฟังพระรองของใจของพวกเรานะคะก็คือทนไม่ไหวเห็นนางเอกนั้นแบบทนทุกข์ทรมานมานานแล้วนะคะแต่จริงๆแล้วอ่ะทนทุกข์มานานมากเลยอ่ะกว่าจะช่วยเนาะโม่ฟังนั้นเป็นผู้ที่แบบพานางเอกของพวกเราเนี่ยอุ้มออกมาแล้วก็หนี ฟู่เซิงออกมาแล้วก็เอานางเอกไปซ่อนไว้ในโขดหินโขดหนึ่ง แล้วสิงเจือค่ะก็มาเลยนะคะ เจอเลยนะคะณจุดนั้นก็คือประสาทสัมผัสของนางเอกของพวกเรานั้นวันหนึ่งจะสลับกันไปค่ะ มองไม่เห็น ประสาทสัมผัสตาในวันแรกอะไม่มีมองไม่เห็นก็ไม่รู้ว่าคนนี้เป็นสิงจือหรืออะไรอะนะคะ ก็คาดว่าเป็นแค่ชาวประมงคนหนึ่งที่มาช่วยชีวิตนางเท่านั้นเองค่ะ ก็ณจุดนี้นะคะ ก็เลยทำให้ทั้งคู่นั้นก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่ง ซึ่งสามารถจะแบบกลับมาแล้วก็อยู่ด้วยกันได้ค่ะ ทีนี้นะคะประการที่2นะคะก็คือการคุกคามของเหล่าปีศาจร้ายในเหวฉีเทียนนั่นเองค่ะ ซึ่งเหตุผลนี้สำคัญมากนะคะ เพราะว่าทำไมนะคะสิงจือถึงไม่ตาย เพราะอารมณ์ก็เพราะว่าสิงจือนั้นยังคงเป็นเทพนะคะที่มีคุณค่าแล้วก็มีความหมายของการดำรงอยู่นั่นเองค่ะ การล่มสลายของสิงจือนั้นนะคะ ปกติแล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องเล็กน้อยของทางสวรรค์แต่ว่าถ้าสิงจือนะตุยไปก็ไม่มีใครแล้วสร้างเทพพระเจ้าเทพบรรพกาลมันไม่ได้สร้างง่ายๆ มันต้องใช้เวลาเป็นแสนปีสำหรับอายุแล้วก็ความแข็งแกร่งที่พวกเขาได้ทำภารกิจมาอะไรมาเนาะทีนี้เนี่ยความปลอดภัยของทั้ง3อาณาจักรนั้นเป็นเรื่องใหญ่นะคะ เมื่อสิงจือนั้นล้มลงคาถาของเขาค่ะที่เคยใช้เนี่ยก็จะสูญเสียประสิทธิภาพไปเช่นกัน แล้วก็ผลที่ตามมานะคะ เรียกได้ว่ามีแต่เสียกับเสียค่ะประการแรกเลยนะคะ ถ้าสิงจือนั้นล้มลงเนี่ยท้องฟ้าค่ะ ไอ้นอกฝั่งฟ้านะคะ จะต้องพังทลายลงมาก่อนเลยค่ะ แล้วไอ้กรวด แล้วก็ไอ้สิ่งที่พังทลายจากนอกฝั่งฟ้านะ เรียกว่าอุกกาบาตแล้วกันเนาะ มันก็จะมาทำลายนะคะ แดนสวรรค์เปี้ยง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  จากนั้นนะคะ มันก็จะทะลุผ่านลงมาที่ดินแดนมนุษย์ทำให้เกิดเรียกได้ว่าทุกที่ทุกหนแห่งนะคะ ก็จะเกิดแบบภัยพิบัติเอาง่ายๆ แล้วหลังจากนั้นปีศาจที่ถูกผนึกไว้นะคะ ที่แบบในเรื่องเนาะในจักรวาลของปฐพีไร้พ่ายก็คือในเหวฉี่เทียนเนี่ยก็จะต้องแบบถือโอกาสหลบหนีออกมาเช่นกันนะคะ ดังนั้นแล้วสามภพไม่เหลือค่ะ ถูกทำลายล้างไปนะคะ <laughs> คือความที่เป็นมหาเทพองค์สุดท้ายเนาะที่เหลืออยู่นะคะ สิงจือก็ได้รับจุดนี้มาเช่นเดียวกันนะคะจากบทบาทนะคะของเทพมึนๆที่เราดูอยู่ในตอนนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเขานั้นมีแบบยังไงดีเขารู้สึกเบื่อนะเขาใช้ชีวิตที่น่าเบื่อมานาน แล้วก็ถามว่ามี pressure มีแรงกดดันไหมเขานั้นมีมากกว่าใครค่ะก็ความเป็นนะคะเหลือองค์เดียว ในแบบทั้งใต้หล้าแห่งนี้เหลือมหาเทพองค์สุดท้ายนี่แหละก็เรียกได้ว่ากดดันสุดๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะในช่วงแบบโอ้โหแรกๆเลยก็คือเหล่าบรรดาเซียนเง็กเซียนนะคะลงมาเรื่อยๆเลยเนี่ยทุกคนเนี่ยก็หวังว่าทางด้านของท่านมหาเทพสิงจือนั้นจะไม่มีความคิดที่มารบกวนจิตใจของเขาเลยนะคะ ให้เขานั้นมุ่งเน้นไปที่แบบการ มุ่งเน้นไปที่การปกครองแบบสรรพชีวิตทั่วๆไปแล้วก็สร้างสรรค์อะไรก็ตามอ่ะก็คือไม่ต้องไปมีอารมณ์ใดๆนะคะรักโลภโกรธหลงไม่ต้องไปมีเขาก็จะพยายามป้องกันณจุดนั้นเอาไว้นะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะอย่างไรก็ตามนะคะก็ความรักมันก็เกิดขึ้นแล้วนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นมหาเทพที่ไม่ตุยด้วยนะคะตลอดหลายหลายหมื่นปีที่ผ่านมานะคะพลังเทพเจ้าของสิงจือนั้นเรียกว่าอ่อนแอลงไหมนะคะในจุดของที่เป็นตัวผนึกที่เป็นผนึกไอ้ถ้ำฉี่เทียนเนาะผ่านไปพันปีมันก็มีความอ่อนแอลงแล้วไม่ต้องพูดถึงในระดับหมื่นปีนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการเติมชาร์จพลังเพิ่มเข้าไปนะคะ ทีนี้ในฉากสุดท้ายนะคะของนวนิยายต้นฉบับในเรื่องที่เกี่ยวกับเหวฉี่เทียนเนี่ยค่ะคือท่านพ่อนะคะของนางเอกอะเฟิงหลายอะค่ะก็คือเสียสละชีวิตของตัวเองเพื่อลูกสาวนะคะคือมันมี choice อยู่2 choice ค่ะธาตุไฟอะธาตุไฟก็คือเฟิงหลายกับทางด้านนางเอกของพวกเรานะคะคืออ๋องปี้ซางเซินหลีนี่อ๋องปี้ซางก็ ตัดสินใจละว่านางนั้นจะเสียสละชีวิตของนางเพื่อความสงบสุข ของสามพิภพนะคะแต่ทีนี้ค่ะท่านพ่อก็บอกว่าไม่ได้หรอกคือพอมารู้ว่าอุ้ยตายแล้วเขานั้นมีลูกอุ้ยมีลูกสาวคนนี้เขาก็เลยแบบด้วยความรักเมียแล้วก็มาเห็นว่ามีลูกด้วยอุ้ยตายแล้วลูกของข้าอะไรแบบนี้นะคะก็ทำให้เฟิงหลายนั้นโอเคใช้ธาตุไฟก็คือใช้ตัวเขาได้เลยดังนั้นแล้วนะคะก็เลยเป็นอะไรที่ครบองค์ประกอบนะคะของ5ธาตุด้วยกันทำให้พลังเทพเจ้าของสิงจือในช่วงสุดท้ายของเรื่องนะคะสามารถจะผนึกได้แบบปิดสนิทเลยสำหรับไอ้เหวฉี่เทียนนี้นะคะแล้วก็ในนิยายก็จะมีประมาณพูดถึงว่ามันจะแบบสงบสุขไปอีกนู่นเลยอ่ะหลายๆพันปีเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วทางด้านสิงจือกับนางเอกของพวกเราก็เลยไปใช้ชีวิตที่บ้านที่แบบในโลกมนุษย์นั่นแหละค่ะทีนี้พูดในมุมสลับกันเนาะพูดในมุมของทางด้านท่านชิงเย่บ้างนะคะเรื่องราวของท่านชิงเย่กับเสี่ยวเหอเนี่ยยังไม่จบค่ะคือคู่นี้เป็นรักแท้แต่ว่าพลาดกันทุกชาติอันนี้คือโจทย์เป็นสมการเลยนะคะที่ทางสวรรค์นั้นตั้งเอาไว้นะคะพวกเขานั้นนะคะจะต้องติดอยู่เนี่ยแหละค่ะกับวงจรของการกลับชาติมาเกิดแล้วก็ต้องทนทุกข์ทรมานกับความเจ็บปวดนะคะของการเข้าใจผิดคิดว่าคู่รักของพวกเขานั้น <laughs> คู่รักของพวกเขานั้นนะคะแบบโอ้ยรักแล้วเขาคงไม่รักเราอะไรแบบเนี้ยไปเรื่อยๆนะคะทีนี้ในชาติที่เป็นจิงเหยียนค่ะทีนี้ท่านสิงจือเนี่ยก็ไม่อยากที่จะให้เพื่อนเทพของเขานั้นต้องมาพลาดกับความรักอีกครั้งหนึ่งนะคะดังนั้นเขาก็เลยเนี่ยแหละแอบใช้พลังเทพเจ้าของเขาดึงพลังศักดิ์สิทธิ์สุดท้ายที่เหลืออยู่ในร่างกายของจินเหยียนออกมาค่ะโดยหวังว่าเขานั้นจะสามารถที่จะแบบโอเคได้รู้ทั้งหมดเนาะได้เปิดเผยความลับอะไรต่างๆได้แต่โดยที่แบบเขานะคะพระเอกก็ไม่ได้คาดคิดเลยว่าไอ้คำแนะนำจากสวรรค์เนี่ยมันทำให้แบบยังไงดียังทำให้เขานั้นก็ยังนึกถึงความผิดที่เขาได้ทำขึ้นมา คือท่านชิงเย่นั้นก็รู้ว่าตัวเองนั้นทำผิดกฎสวรรค์เนาะจากที่ จิงเหยียนนั้นเลือกจิงซีแล้วก็แบบมันมีจิงซีกับสื่อลั่วนะคะก็ทำให้แบบ ก็มาเลือกหน้าที่อีกแล้วก็คือจิงเหยียนเลือกจิงซีซึ่งจริงเขาไม่ได้รักเขารักสื่อลั่ว ก็เศร้าไปอีกนะคะซึ่งคืนที่จิงเหยียนปฏิเสธสื่อลั่วนั้นก็สื่อลั่วก็ไม่ได้พยายามที่จะลังเขาไว้ด้วยแต่ว่าก็แค่เฝ้าดูจิงเหยียนนั้นแบบเดินจากไปนะคะแล้วก็ปล่อยให้รอยดอกบัวบนร่างกายของนางนั้นไหม้ไปอะค่ะโอ้ยน่าสงสารจังเลยเนาะทีนี้ในวันที่จิงเหยียนกล่าวคำอำลาสื่อรั่วนะคะน้ำตาของเขานั้นก็ไหลออกมาโดยที่แบบเขาเรียกว่าไหลออกมาโดยไม่ตั้งใจก็ได้คือมันไหลออกมาทีนี้ค่ะเทพเจ้านะคะก็ทำคือยังไงดีมันมีความเป็นจิตสำนึกของเทพเจ้าที่ยังอยู่ในร่างเขาอะทำให้เขาคิดถึงคนรักของเขาแล้วเขาก็รู้ว่าสื่อล้วนเนี่ยเป็นคนรักเนาะแต่มันอยู่ด้วยกันไม่ได้อะคือการรักนางนั้นกลายเป็นสัญชาตญาณของเขาแล้วมันฝังแน่นอยู่ในจิตวิญญาณของเขานะคะเรื่องราวของชิงเย่กับเสี่ยวเหอนั้นนะคะไม่เพียงแต่เป็นการเปรียบเทียบเรื่องราวของสิงจือแล้วก็ท่านอ๋องปี้ซางเท่านั้นค่ะแต่ว่ายังเป็นการบอกล่วงหน้านะคะที่ผู้เขียนก็ได้วางเอาไว้สำหรับการสิ้นสุดเรื่องราวของทั้งคู่ก็คือสิงจือกับทางด้านอ๋องปี้ซางอีกด้วยนะคะอย่างชิงเย่เนี่ยยังคงจำคนรักที่แท้จริงของเขาได้ก็จริงแต่ว่าเลือกที่จะอยู่ด้วยกันไม่ได้นะคะแม้ว่ามันยังไงดีเรียกว่ากฎแห่งสวรรค์นั้นขัดขวางค่ะแต่ในหัวใจนั้นเขาก็รู้ว่าเขารักใครแต่เขาอยู่ด้วยไม่ได้นะคะส่วนทางด้านของสิงจือนั้นนะคะมหาเทพหน้ามึนของพวกเรานั้นเขามักจะพูดว่าทุกอย่างนั้นอยู่ภายใต้ควบคุมของเขาเองค่ะเพราะฉะนั้นการเต้นของหัวใจนะคะแล้วก็ความรักที่มีต่ออ๋องปี้ซางนั้นไม่เคยอยู่ภายใต้การควบคุมของเขาได้ค่ะเขาก็จะวาดเส้นที่ชัดเจนด้วยคำพูดของเขาแต่เขานั้นก็พยายามเอาตัวเข้ามาใกล้นางเอกของพวกเราโดยที่เขาเองจะรู้ตัวหรือเปล่าอ่ะเข้ามาใกล้อยู่ประจำอ่ะเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะแล้วในที่สุดค่ะมันก็ไม่สามารถจะหลีกหนีได้นะคะเอาล่ะค่ะหวังว่าเพื่อนๆคงจะเก็ตได้ไอเดียไปนะคะสำหรับทำไมล่ะเป็นมหาเทพเหมือนกันแล้วทำไมเวลามีความรักแล้วทำไมสิงจือยังรอดชีวิตอยู่ได้นะคะคือ ท่านมหาเทพสิงจือนี้มีประโยคที่คลาสสิกอยู่ในนวนิยายต้นฉบับเนาะประมาณว่า อะไรนะอ๋องปี้ซางเซินหลีนี่ข้าก็จะดูแลนะคะแล้วก็ไอ้สามภพเนี่ยข้าก็จะดูแลค่ะคือเขาจะเอาหมดทุกอย่าง น่ารักดีนะคะเขาทำหมดเขาเอาหมดค่ะเขาบอกนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ